พี่เกลือเนี่ยพี่เกลือมาแนวหน้าเมื่อเช้าตอน 11 นาฬิกา พี่เกลือบอกว่าต้องมาถึงแนวหน้าเนื่องจากว่าพี่เกลือเนี่ยทำโครงการร่วมกับคุณครูพี่เกลือเล่าว่าอย่างนี้ไปกลับบ้านที่อุดรที่อำเภอเพนเขามีฟาร์มของเขาอยู่ 20-30 ไร่เหมือนไร่ลุงกองอะ
ครับ
ปลูกข้าวปลูกผักผลไม้เลี้ยงไก่ไข่อะไรอย่างเงี้ย
ผสมผสาน
ผสมผสานมีอยู่ตรงนั้นก็กะไว้ว่าพี่เกลือกะไว้ว่าช่วงตอนบั้นปลายชีวิตเนี่ยก็จะไปใช้ชีวิตที่นั่นก็กลับอุดรอ่ะเนาะ แต่ปีนี้เพิ่ง40กว่าเอง พี่เกลือก็ไปอุดรบ่อยเขาไปอุดรบ่อยมากก็ไปดูไร่ของเขาว่ามีความสุขนะคะมีความสุขกันอยู่ไร่คือพี่เกลือเนี่ยไปอ่านเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง เราก็เลยรู้สึกอิน แล้วทีนี้พี่เกลือเนี่ยก็เลยชอบในศาสตร์พระราชาอันนี้ก็เลยซื้อที่ซื้อทางเอาไว้แล้วก็ทำสิ่งเนี้ย
ครับ
อย่างที่ตัวเองต้องการทำพี่เกลือก็ไปพบกับวันหนึ่งพี่เกลือไปงานก็งานในหมู่บ้านเนี่ยนะคะแล้วก็ไปพบกับผอ.ท่านหนึ่งซึ่งย้ายมาจากอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วมาอยู่ในโรงเรียนเนี้ยโรงเรียน
วัด
วัดอะไรบ้านแป้งเนี่ยวัดบ้านแป้งใช่ไหมมาอยู่โรงเรียนเนี้ยแล้วโรงเรียนเนี้ยขาดแคลนไปเสียทุกสิ่ง แล้วอาจารย์ผอ.คนเนี้ยแกเก่งเรื่อง coding แกก็อยากให้เด็กและเด็กนักเรียนโรงเรียนเนี้ยเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนซึ่ง เรียนคอมพิวเตอร์ด้วย
หนังสือ
หนังสือซึ่งพี่ก็ตกใจมากมันต้องเรียนคอมด้วยคอมสิก็เลยบอกว่าถ้าผมเนี่ยสามารถทำอะไรได้ผมก็จะระดมทุนเอามาให้นะทีนี้พี่เกลือเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันใช่ไหมเราก็เลยรู้เรื่องนี้เราบอกว่าเดี๋ยวพี่จะระดมทุนให้นะก็ระดมทุนให้จากท่านผู้ชมเมื่อวานนี้45 นาทีพี่เกลือต้องการ 369,800 บาทเพื่อซื้อคอมพิวเตอร์จำนวน 20 ถึง 25 เครื่องเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าเราก็ระดมทุนได้45 นาทีก็โอนให้พี่เกลือไป
ครบตามจำนวนนี้
ครบพี่เกลือก็ดีใจปรากฏว่า มันไหลมาไม่หยุดค่ะ ไหลไม่หยุดเราเลยต้องโอนเราโอนไปเนี่ย 405,600 บาทนะคะ ต้องเก็บแล้วมันมีไอ้นี่เธอ <laughs> มันมีบาร์โค้ด เสร็จแล้วปรากฏว่าเช้ารุ่งขึ้นแบบนี้คือบัญชีนี้เป็นบัญชีที่จะมี3 บาท 5 บาทติดเอาไว้อะเพื่อเอาไว้ใช้ทำเรื่องบริจาค ก็จะเป็นบัญชีของมิมี่นี่แหละ เมื่อวานนี้มันมี5 บาท เราก็เลยได้ 400,000 กับ 5,000 บาท เช้าตื่นมาปรากฏว่าคนยังบริจาคมาอีกก็ได้เป็น 100,000 อีก 20,000 กว่าบาทก็ตกลงพี่เกลือก็ได้ไป 500,000 กว่า ก็บอกกับทางผอ.ที่วัดบางแป้งว่าได้เงินมาแล้วนะผอ.ก็ดีใจมากผอ.ก็เลยบอกว่าเราก็จะได้คอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งแล้วก็จะได้ทีวีสำหรับการสมาร์ททีวีสำหรับการสอนเมื่อกี้คุณบุญยอดมาคุณบุญยอดบอกว่าสิ่งที่คุณต้องทำคุณเกลือคือทำโซลาร์เซลล์ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่แพงแล้วมันถูกมากทำโซลาร์เซลล์เพื่อที่ว่าเขาจะได้ประหยัดไฟ
สมาร์ท ไฟ
พี่เกลือบอกโอ้ จริงด้วย ถ้าตรงบอกว่าเกลือกลับไปนะแล้วถ้าหากว่าทำโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย ต้องใช้เท่าไหร่มาบอกพี่เดี๋ยวพี่จะระดมทุนให้อีกเพราะว่าก็เลยเล่าให้ฟังคุณถามว่ามันมายังไงนะพี่บอกว่าท่านผู้ชมที่ดูเรานี่แหละดูเรานี่แหละคนละ100 บาท200 บาท500 บาท1,000 บาท10,000 บาท20,000 บาทมีจำนวนน้อยแต่100 200 500 1,000เยอะมาก พี่ดีก็ถามเหมือนกันเราก็เลยบอกว่ามันมาไหลเหมือนน้ำเลยจริงๆคือในโทรศัพท์เนี่ยติ้ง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 ไหลเหมือนสายน้ำที่เรียกว่าธารน้ำใจเนี่ยเห็นจริงๆจากเมื่อวานนี้
ธารน้ำใจที่เชี่ยวกรากเลย
ใช่ธารน้ำใจจริงๆไหลมาเรื่อยเลยเพื่อช่วยเด็กนักเรียน แล้วทีนี้พี่เกลือก็มาตอนเช้าก็เอาข้าวที่เขาฉันนี่จะมีคนปลูกข้าว2 คนชีวิตฉันมีพี่เกลือกับมีพี่ก้องพอปลูกข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็เกี่ยวมาแล้วก็จะมาแจกฉันบ้านฉันเนี่ยจะกินข้าวพี่ก้องกับพี่เกลือ พี่เกลือเนี่ยบางทีก็ทำไอ้นี่นะทำสบู่เองนะแล้วไปให้พระก็คือสบู่ที่ไปถวายพระคือสบู่ที่ไม่มีกลิ่นน่ะ
อ่า อ่า
คือไม่ได้ใส่กลิ่นใส่สีเลยเป็นสบู่แบบสบู่เลยแล้วสบู่ตัดอะตัดเป็นท่อนท่อนท่อนนะจ๊ะพระก็จะใช้ ซักจีวรอาบน้ำเพราะต้องไม่มีกลิ่นถูกไหมแล้วนางก็มาให้ฉันจ้ะ ฉันก็อาบดีเว้ยมันก็ดีแก้ผิวเมื่อกี้ก็เลยเราก็เลยเอาลองนาแจกพี่เกลือไป2 ขวดมะกรูด2 ขวดแล้วก็ขมิ้นชัน2 ขวดบอกของเราก็มีเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันจ้ะข้าวฉันก็มีจ้ะ <laughs> ตอนนี้พี่ปอได้กินข้าวสับปะตองกินข้าวพี่กองกินข้าวพี่เกลืออร่อยหมดเลยแล้วทีนี้พี่เกลือเนี่ยก็ทำตามศาสตร์พระราชา พอพี่เกลือทำปุ๊บตอนแรกๆพี่เกลือทำบอกอุ้ยออกมาดีว่าเอาไปขาย ขายด้วยเอ๊ะผิดเนาะพระเจ้าอยู่หัวบอกว่า เอ๊ะผิดไปอ่านใหม่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่ากินก่อนเหลือแล้วจึงขาย
อ่า อ่า อ่า
แล้วขายเหลือแล้วจึงแปรรูป3 ขั้นตอนพี่เกลือก็ทำตามนี้โอ้ก็แบบเรียบร้อยจบเอ๊ะทำไมฉันมีเยอะกว่าทำไมทีวีฉัน มีเยอะ
เอียงเอียง
แล้วทำไมพี่ก้องน้อยกว่า
คือสิ่งที่คุณเกลือทำเนี่ยนะแม่นึกถึงไอ้จมูกโตนั่นนะ ที่ไปเที่ยวแซะ
โน้ตอุดม
เที่ยวแซะว่า
โน้ตอุดม
พวกนี้ดัดจริตอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะ
ก็ออกมาดิ
เออเห็นไหมล่ะเขาทำประโยชน์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็ทำภายใต้เงื่อนไขของเขา
ก็มาดิ ใช่ใช่
อาชีพเขาเป็นดาราพิธีกรโอเคมีเวลาเขาก็มาทำ ก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครไม่ได้ไปทำนาบนหัวใคร
ใช่ใช่ใช่
เออมีเหลือ ก็เผื่อแผ่เห็นไหมชุมชนสังคมแบบเนี้ยเขาก็ได้ประโยชน์
ฉันก็เลยเล่าให้พี่เกลือฟังฉันบอกว่าพี่เกลือเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะพี่ปองอ่ะต้องอพยพกันทั้งหมดเลยบินไปที่เชียงใหม่ ภายใน1วัน กับ1คืนพี่ปองไปเที่ยวเศรษฐกิจพอเพียงมา3ที่
อ่า
<laughs> ไล่ไปอย่างนี้นะคุณมนคุณเป๊ปซี่คุณชินมิตรบอกว่าจนกระทั่งพี่ปองตกตอนเย็นพี่บอกว่าฉันต้องการแอนโตนิโอแล้วล่ะ
อ่าอ่า
<laughs> ฉันต้องการอาหารอิตาเลียน <laughs> บอกพี่ปองก็แบกก็ตลกเกลือพอดีความที่สนิทกันกับเกลือมากเวลาทำอะไรทำด้วยกันเช่นพี่ปองตอนนั้นบวชอุปสมบทหมู่ถวายให้พระองค์พาก็จะเป็นกลุ่มเนี่ยกลุ่มอุปสมบทหมู่ของเราเนี่ยจ้ะก็จะมีพี่นกสินใจพี่นกชายพี่ดีภรรยาพี่ดีพี่แอร์คำลนปราโมทพี่ม้าออนภา แล้วก็พี่ตาบกพลอยกันเพชรอะจ้ะใช่ไหมแล้วก็พี่ปอง8คนแล้วก็พี่เกลือ9คนแล้วก็พี่ตั้น10คนพี่อีฟ11คนสกลที12คนเราก็จะเป็นคณะเจ้าภาพ12คนเนี่ยที่ทำเรื่องการอุปสมบทหมู่ตอนนั้นเนี่ยอุปสมบทหมู่คือพวกเราไม่เคยอุปสมบทหมู่แต่เราอยากทำให้พระองค์พาตอนนั้นนะ
ครับ
เราก็ขอพระราชทานอนุญาตที่จะอุปสมบทหมู่ ก็ทำ45รูปเพราะว่าพระองค์พา44ใช่ไหมเจ้าฟ้าพา44ก็ทำ45และเราก็แบบอยากได้วัดบวรซึ่งเธอจะไปอุปสมบทหมู่ที่วัดบวรเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายยากยากพี่บองก็ค่อยๆคลานเข้าไปกราบนู่นนั่น กราบท่านอนินมาน ก็ตั้งบอกว่าเรามีความตั้งใจจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้
ครับ
พอท่านอนินบอกว่าอาลานาก็คุยกับพระ 3-4 รูปว่าการอุปสมบทหมู่นั้นต้องมีอะไรบ้างฉันกลับมาบ้านที่ ไก่หน้าผากเลยนะ
ต้องทำหลายอย่างเยอะแยะเลยเออ
เยอะ เยอะเยอะแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะได้พวกเราทั้งหมดเนี่ยแหละจ้ะช่วยกัน12คนเนี่ยก็ช่วยกันระดมทุนก่อน
อืม
พระรูปหนึ่งพี่ก้องลืมเปิดไมค์
เดี๋ยวนะ เปิดแล้วนี่ทำไม เสียงไม่มีหรือเปล่าเห็นคนดูบอกผมเปิดแล้วนะ
เหรอ
อ่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า ฉันต้องปิด ฉันต้องปิดฉันปิดเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าเราก็รู้โอ้โหใช้มันรายละเอียดมันเยอะมากนะ ลำดับแรกก่อนเลยเรา12คนเนี่ยต้องกระจายกำลังกันออกไปเพราะว่าคือตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงมีพระประสงค์ที่จะแบบให้เกิดการบริจาค แล้วก็ไม่ให้เอิกเกริกเพราะว่าเจ้าฟ้าท่านเจ็บใช่ไหมฮะเราก็ต้องใช้วิธีการบอกเพื่อนอ่ะ คนละ2บวชพระเนี่ยองค์หนึ่งเนี่ยรูปหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ 22,000 บาท เราก็ 25,000 บาท
ค่าใช้จ่าย
ทั้งหมดเลยใน15วันนะ เราก็ต้องไปขอแบบขอเพื่อนอะพูดกันเงียบๆอะเชื่อไหม สองวัน ได้ครบทั้ง45 องค์เธอเอา 25,000 คูณไปเดกี่ล้าน 2 วันพวกเรา12 คน จากนั้นปุ๊บเราก็ได้เงินปั๊บเราก็ต้องอาราธนาพี่ดี้พี่ดี้เป็นผู้ชายถ้าพี่ดี้เป็นแบบเป็นหัวหมู่ทำทุกอย่างแล้วขั้นตอนของวัดบวรเนี่ยต้องเอาผู้ชาย45 คนนี้มาเรียนก่อน เรียน3 วันพอเรียน3 วันเสร็จแล้วจึงบวช จึงเรียน3 วันแล้วจึงบวชพอวันบวชเนี่ยต้องบวชนาคก่อน ก็ต้องมีชุดนาคมีรองเท้าบวชนาคเสร็จปุ๊บถึงจะบวชอีกวันหนึ่งบวชพระ45 รูปเนี่ยต้องบวชตั้งแต่เช้าเลยนะต้องโกนหัว
อ่า
บวชนาคเนี่ยเช้าถึงเย็นนะ45 คน
อ๋อ
45 หน้าแล้วบวชพระเนี่ยเช้าถึงเย็นแล้วเข้าโบสถ์ทีละ4 รูป4 รูป4 รูปคือไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วเนี่ยพวกเราก็เลยมีไลน์กรุ๊ปไลน์อันเนี้ยกันไว้ หลังจากบวชเสร็จแล้วเราก็ใช้กรุ๊ปไลน์เนี่ยพูดเรื่องการเมือง <laughs> ก็เลย
คุยกันเองจะได้ไม่ไปทะเลาะกับคนอื่น
เช้าวันหนึ่งพวกเราก็บอกว่าเกลือไหวไหม
อ่า
หลังจากที่เกลือมาบอกว่าเด็กๆรู้เรื่องดีล
อ่าอ่าอ่า
เด็กๆรู้หรือยังเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงและเกลือโดนทัวร์ลง
อ่า อ่า ทัวร์ลง
เราก็บอกเกลือไหวไหม เกลือก็บอกว่าไหวสิพี่ไม่มีอะไรที่ทำร้ายเราได้หรอกเพราะถ้าเราสุจริตใจเป็นที่ตั้งไหวสิพี่แล้วเสร็จแล้วเกลือเลยบอกว่าเนี่ยเกลือมีเรื่องนี้เกลือก็ตอบเรื่องนี้แล้วบอกเดี๋ยวพี่ระดมให้คือเหมือนว่า เยียวยาจิตใจเกลือ เกลือพี่ยังอยู่เกลือเสมอนะไม่ทิ้งเกลือไปไหนก็เลยเป็นที่มาที่ว่า เอาละ ท่านพ่อแม่พี่น้องเราก็ขอธารน้ำใจจบเรียบร้อย
ครับ
นี่คือพี่มาที่ไป
45 นาทีเออ
45 นาที พี่เกลือนะคะขอบคุณและกล่าวถึงที่มาของโครงการไปฟังพี่เกลือค่ะ
ครับก็โหวันนี้มาถึงที่แนวหน้าเลยครับมาขอบคุณนะฮะขอบคุณแฟนๆแนวหน้าทุกคนนะครับขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะครับคือตกใจมากเลยว่าแบบโหยอดบริจาคของทุกคนเยอะมากเลยครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีความเมตตาปราณีกับเด็กๆนะครับแล้วก็เป็นอนาคตของชาติด้วยให้เขาได้มีคอมพิวเตอร์นะครับได้ใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็กลายเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศต่อไปนะครับก็วันนี้มาด้วยตัวเองครับเพราะว่าโอ้โหตกใจมากพลังสามัคคีของพี่น้องแนวหน้าทุกคนนะของแท้จริงๆนะครับแล้วก็ได้ยอดอย่างที่แบบ
เอกสารอะไร
คิดไว้แบบเร็วมากเลยจริงๆครับก็คือจากตอนแรกนะครับวางเป้าไว้ว่าอยากได้ประมาณ 370,000 390,000 อะไรเงี้ยนะฮะพี่ปองพูดไป 45 นาทีได้มา 500,000 500,000 กว่าเลยนะครับก็คือ เกินกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะฮะซึ่งเงินส่วนนี้คือนอกจากน้องๆจะได้คอมพิวเตอร์ที่เขาต้องการแล้วนะครับเราก็จะเอาไปสนับสนุนนะอุปกรณ์เพิ่มอย่างเช่นสมาร์ททีวีที่เขาจะสามารถที่เอาไว้ใช้สำหรับการเรียนรู้นะฮะเรียนรู้ในทางไกลด้วยสามารถที่เขาจะสามารถเอาองค์ความรู้ที่อยู่จากในโลกเนี้ยนะฮะสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ด้วยนะครับ เริ่มต้นจากผมไปทำฟาร์มที่อุดรนะฮะที่อำเภอเพ็ญนะครับแล้วก็เราก็ทำบุญกับที่วัดแถวนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักชุมชนที่นั่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีผอ.ท่านหนึ่งเดินเข้ามานะครับท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วท่านมาจากโรงเรียนก่อนหน้านี้อยู่ที่โคราชประมาณนั้นนะฮะแล้วท่านก็บอกว่าท่านเป็นโรงเรียนที่สามารถสนับสนุนให้เด็กเนี่ยสามารถประกวด coding คอมพิวเตอร์ระดับประเทศได้เลยอะไรเงี้ยแล้วผอ.คนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ชุมชนที่ผมอยู่อาศัยนะครับแล้วก็มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านสร้างแป้นนะครับซึ่งโรงเรียนนี้ขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์คือหมายถึงว่าขาดแคลนคอมพิวเตอร์นะครับแล้วเด็กๆทุกคนเนี่ยที่นั่นเรียนคอมพิวเตอร์ผ่านจากหนังสือนะครับเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะได้จับคอมพิวเตอร์จริงๆเลยนะครับซึ่งผอ.เขาก็มั่นใจมากว่าเขาจะสามารถผลักดันเด็กให้มีความเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์ได้ถ้าเขามีอุปกรณ์มากพอเขาก็เลยมาบอกว่าแบบเรายังพอสามารถที่จะหาคอมพิวเตอร์มาช่วยเหลือโรงเรียนได้ไหมซึ่งตอนนั้นก็รับปากไปด้วยความหนักใจเหมือนกันเพราะเงินมันเยอะมากนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ตอนแรกยังไม่ได้รับปากว่าจะแบบจะได้ครบไหมผมก็จะพยายามหามาให้ได้อะไรเงี้ยฮะก็เลยเอาเรื่องนี้มาปรึกษา กับในกลุ่มของพี่ปองซึ่งตอนนั้น ก่อนนั้นก็คือเนี่ยเรื่องของการฟ้องร้องก็คิดว่าก็ดีก็เอาเงินที่ฟ้องร้องเนี่ยมาช่วยเหลือเด็กๆพอดีเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่าตรงนั้นก็น่าจะได้ส่วนหนึ่งพอมาบอกพี่ปองครับก็ปรากฏว่าได้เงินครบเลย <laughs> ตอนนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเด็กๆทุกคนก็จะได้มีคอมพิวเตอร์ใช้แล้วแล้วก็หวังว่าแบบพวกเขาจะได้เติบโตขึ้นมาเราอาจจะมีวิศวกรคอมพิวเตอร์เราจะมีนักสร้าง AI ของคนไทยจากการมอบเงินของทุกท่านในครั้งนี้ก็ได้นะฮะก็คือเป็นหลักปรัชญาที่ผมเชื่อว่าใช้ได้กับทุกคนในโลกใบนี้เลยนะฮะไม่ใช่แค่คนไทยนะครับมันเป็นหลักที่เป็นปรัชญาที่มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้โดยธรรมชาตินะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะสามารถใช้ได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนจะเป็นคนที่มีหรือไม่มีมากแค่ไหนนะครับปรัชญานี้จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สามารถที่จะรับมือปัญหาได้อย่างมั่นคงนะครับมีภูมิคุ้มกันที่ดีในการที่เราจะใช้ชีวิตนะครับฉะนั้นก็ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ในฐานะที่เรารับรู้เรื่องนี้และนี่เป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9เราเป็นคนไทยด้วยแล้วก็เราได้เห็นคุณค่าแล้วผมรู้สึกว่าการเผยแพร่เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เผยแพร่สำหรับคนไทยเท่านั้นนะมันเป็นการเผยแพร่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังดำเนินอยู่ครับก็ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวก็จะมีโครงการอื่นอีกแน่นอนก็ไม่ต้องห่วงนะครับได้ทำบุญกันทุกคนแน่นอน <laughs> ก็แล้วก็ มีหลายคนก็เข้ามาช่วยเหลือพอรู้ว่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็มาแบบเดี๋ยวจะช่วยตามดำเนินการให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้เราช่วยเหลือไหมอะไรเงี้ยเพราะส่วนหนึ่งคือผมรู้สึกว่าการทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องของการเกลียดชังกันนะครับก็ยังยืนยันว่าผมก็ไม่ได้เกลียดชังพวกเขาด้วยนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้อง มอบบทเรียนบางอย่างเพื่อให้เขาปรับพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมในสังคมนี้เพราะว่าในสังคมนี้มันเต็มไปด้วยการ การ ตัดสินกันการพยายามทำร้ายจิตใจกันด้วยคำพูดด้วยข้อความมากเกินไปผมคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมนี้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันก็ควรคงจะดีถ้าเกิดว่าเราได้บอกอะไรบางอย่างแล้วทำให้เขาได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิดแค่นั้นครับ
ค่ะ
ครับ
พี่เกลือก็ยังการดำเนินการฟ้องร้องยังดำเนินการต่อไป
ยังดำเนินต่อไปนะไม่ใช่ว่าได้เงินตรงนี้แล้วเนี่ยนะ
ชาแล้วเลิกนะคะ
คนละเรื่องกันนะครับ
ค่ะ นะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะแล้วเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยพี่เกลือก็ประมาณสัก20-30แล้วมั้งหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ
อืม